เรามาอะไรยังไงบ้าง
ครับผม
เริ่มเลยค่ะน้อง
ครับ ครับวันนี้ก็มาร่วมงานแฟนมีตของพี่เปรมครับผมเปรม The Journey ครับ
เป็นไงคะเราเตรียมอะไรมาโชว์เป็นพิเศษบ้างเอ่ย
ก็อย่างของพีคกับบูมก็เตรียมเพลงมาครับผมมาโชว์กัน แล้วก็ของพี่สกุลกับจีด้า
ค่ะของคุณกับจีด้าจะเป็นเพลง So What ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีโชว์แฟชั่นโชว์ครับผมของพวกเรา STARLATIZ ครับ
ตื่นเต้นไหมคะแต่ละคนมีความเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้างอ่ะน้องสกุลก่อนเลยค่ะ
อืม
ก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ขึ้นเวทีแบบร้องเต้นนานแล้วค่ะ แต่ก็ดีใจค่ะได้มาร่วมงานแฟนมีตน้อง
อืม
อ่าน้องพีคะ
อืม
ครับเหมือนกันครับคิดถึงเพื่อนๆคิดถึงทั้งพี่เปรมด้วยแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นด้วยครับ
อืม
บูมคะ
คือจริง ๆ วันนี้ก็ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นตั้งแต่มาถึงแล้ว เพราะว่าฮอลล์สวยมาก แล้วก็ฮอลล์ใหญ่มาก ก็
อืม
อ่า
ดีใจกับพี่เปรมมาก ๆ เลยที่มีกำลังใจสนับสนุนเยอะขนาดนี้นะครับผม แล้วก็เอ่อแทบไม่อยากรอที่จะโชว์แล้วครับ
อืม
อ่าน้องคุณนะ
อ่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นบ้านหลังใหม่ด้วยค่ะ เพราะว่าด้าก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่
อืมแต่แต่ละคนโดนเชื้อเชิญยังไงบ้างคะให้มาร่วมงานนี้ให้มาแสดงบนเวทีวันนี้ค่ะ
ใช่
ก็รู้อีกทีก็คือล็อกคิวแล้วครับ
<laughs>
โอ้
เออ
ไม่แต่ว่าก็คือเหมือน เหมือนพวกเราอยากอยากมาเจอกันอยู่แล้วแหละอยากมาเจอเพื่อนๆอยากมาให้กำลังใจพี่เปรมด้วยอะไรเงี้ยคือถ้าไม่ได้มาแสดงก็อาจจะมาในฐานะคนดูด้วยครับผม
ค่ะค่ะฝึกซ้อมกันนานไหมคะระยะเวลาการเตรียมความพร้อม
ประมาณ สอง อาทิตย์ครับ
ครับ
สอง อาทิตย์
ประมาณนั้นครับ
ครับ
ความพิเศษล่ะคะของทั้งสาวๆหนุ่มๆด้วยมีความพิเศษอะไรขนมาบ้าง
คือจริงๆ ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่บ้าน STARLATIZ ทุกๆ คนนะครับได้มารวมตัวกันในงานวันนี้แล้วก็มีโชว์ร่วมกันนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบนะครับผมพวกเราก็ตั้งใจทำมาเต็มที่สุดๆครับ
และอีกอย่างเซอร์ไพรส์ก็คือพี่เปรมจัดเต็มมาก
ใช่เต็มมาก ซ้อมหนักมากครับ
คือ เป็นอาจจะเป็นลุคที่พวกเรายังไม่เคยเห็นด้วยซ้ำ
อืม
แล้วก็เป็นโชว์ที่แบบหลายๆคนอาจจะ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มากๆครับ ต้องรอดู
วันนี้มาถามถึงสองคนคู่ในตำนานบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างคะคู่ในตำนานเออ
คุณในตำนาน
ครับ
ครับผม
ได้กลับมาหวนเจอกันบนเวที
สบายดีครับดีใจมาก ๆ ที่วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เหมือนกับเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะฮะ แล้วก็วันนี้โชว์เพลงเชื่อว่ารักแท้มีจริงนะครับผม ซึ่งเป็นเพลงประกอบซีรีส์ Make It Right ของพวกเรานะครับก็แต่ว่าเป็นรูปแบบที่โตขึ้น
ครับ นานมาแล้ว โตขึ้นครับใช่ ก็เหมือนได้กลับมา รำลึกถึงเรื่องราวเก่าๆครับทำให้ทุกๆคนคิดถึงไปพร้อมๆกันครับผม
อย่างสกุลนะคะยากไหมคะกับการขึ้นมาโชว์บนเวที
ก็ยากค่ะ เพราะว่าไม่ได้แบบร้องเต้นนานแล้วอะไรเงี้ยแล้วตอนแรกแบบบอกพี่ตี้ว่าขอมาเป็นคนดูได้ไหม <laughs> แต่ว่าพี่ตี้ไม่ยอมเหมือนก็อยากให้เด็กๆทุกคนได้แบบมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีโชว์มี
โชว์
activity ร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะ
แต่จีด้าไม่ต้องพูดถึงเลยเน เราเก่งอยู่แล้วยังไงคะเรามีการแบบ
อ่ะไม่ต้องพูดเลย
จริง
ไปเลย
สอนเพื่อนๆพี่ๆยังไงบ้าง
จริง
โอ้ไม่มีอะไรเลยค่ะหนูมาก็เหมือนเป็นเด็กใหม่อะไรเงี้ยก็ยังงงๆอยู่ค่ะก็ เนาะไม่รู้อะ
อ่ะ
มีอะไรกังวลเป็นพิเศษไหมคะสำหรับจีด้า
น่ากังวลอะไรไหมก็ จริงๆก็เหมือน ตื่นเต้นมากกว่าค่ะเพราะว่าเหมือนเราเพิ่งแบบ ได้มาแบบเหมือนแบบฉายเดี่ยวอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็เป็นเกิร์ลกรุ๊ปอะไรเงี้ยค่ะก็ ตื่นเต้นกับบทบาทใหม่
อืมก็ถือว่ายังยังไม่ชินเนาะกับการใช้เดี่ยว
ยังไม่ชินค่ะแต่ว่าเดี๋ยวก็ชิน
อืม
นี่
ได้สอนสอนได้ train train น้องบ้างไหมคะใครยากสุด โอ้โหถึงกับโห
<laughs> คิดเยอะเลยเหรอ
ถึงกับโหเลยเหรอ
ค่ะได้เหรอ
ไม่สอนใครยากที่สุดถ้าแบบ
อ๋อน่าจะเป็นได้นี่แหละค่ะเพราะว่าได้ว่าเรียนรู้ช้า
อ่ะ สอนตัวเอง
อ่าโอเคอวยพรหน่อยค่ะอวยพรพี่เฟรมหน่อย
คือพวกเรานะครับวันนี้มาให้กำลังใจพี่เปรมอย่างล้นเหลือ แล้วก็ไม่ใช่แค่พวกเราบ้าน STARLATIZ นะครับผมแต่ว่าเป็นแฟนๆทุกๆท่านทั้งที่ แล้วก็เชียร์จากทางบ้านนะครับ ซึ่งการได้เห็นภาพแบบนี้เนี่ยเป็นภาพที่น่ายินดีมากๆ คือพวกเราก็รู้จักพี่เปรมกันมานานครับผมแล้วได้เห็นความสำเร็จของพี่เปรมเนี่ยแล้วได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนั้นเนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกที่อบอุ่นมากๆเลย แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานนี้ครับ
สุดยอด
โอเค
ค่ะอวยค่ะ
อะไรนะครับ
อวยพรหน่อยค่ะ
ได้ครับผม <laughs> ก็ขอเป็นตัวแทนแล้วกันครับเป็นตัวแทนสังกัดครับสุขสันต์วันเกิดพี่เปรมย้อนหลังครับผมอายุครบยี่สิบสามปี
<laughs>
ใช่เปล่า
ใช่เปล่าเออใช่เปล่า
ยี่สิบสามปีครับผม
ฮะ
เออ
ก็ขออวยพรให้พี่เปรมนะครับประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปครับผมแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองต่อไปได้มีผลงานดีๆให้ทุกๆคนติดตามครับผมรวมถึงพวกเราด้วยครับพวกเราก็จะคอยติดตามแล้วก็ support พี่เปรมต่อไปครับผม